หม้อแปลงไฟฟ้านะครับจาก 20,000 โวลต์ลงมาเป็น 220 โวลต์ เกิดกำลังขดลวดทุติยภูมิ 5.4 กิโลวัตต์หม้อแปลงมีประสิทธิภาพ 90% กระแสไฟขดลวดปฐมภูมิมีค่าเท่าไหร่ ตรงนี้นะครับอันดับแรกนะครับ นะกูขอพูดถึงตรงนี้ก่อนแล้วกันหม้อแปลงครับ ในอุปกรณ์ในชีวิตประจำวันเรานะครับเจ้าหม้อแปลงก็คือสิ่งนี้นะครับเห็นไหม คือสิ่งนี้ นะ เราจะเห็นหม้อแปลงอันใหญ่ๆใช่ไหมครับ จาก พวกสายไฟแรงสูงนี่นะครับ ก็แปลงมาเป็น ให้ต่ำลงมา อย่างเช่นแปลงลงมาเป็น 220 โวลต์นะครับในเมืองไทยใช้ 220 โวลต์ถ้าเป็นอเมริกาก็ใช้ 110 โวลต์อย่างนี้เป็นต้นนะครับ โอเค คราวนี้ เมื่อกี้เห็นนะครับเจ้าตัวหม้อแปลงเราแล้วนะครับเราก็บอกว่าหม้อแปลงเราเนี่ยมันมี ปฐมภูมินะครับ ก็คือ primary นะครับ ก็คือปฐมภูมินะ ปฐมเขียนยังไง ปฐม โอเค ปฐมภูมิโอเค แล้ว secondary นะครับ ก็คือ ทุติยภูมินะครับ โอเค ปฐมภูมิครับ เราให้นะครับ ไฟฟ้าเข้ามา 20,000 โวลต์ใช่ไหมครับ เพราะนั้นปฐมภูมิก็จึงมีขดลวดที่เยอะนะครับ ส่วนทุติยภูมินะครับ ก็เหนี่ยวนำ นะครับ ลงมาให้เหลือน้อยลงนะครับ ก็เหลือนะครับ เข้ามาที่โหลดของเรานะครับแค่ 220 โวลต์นะครับก็คือแบบนี้นะปฐมภูมิ ทุติยภูมินะครับ ก็คือเป็นแผนภาพของหม้อแปลงนะครับ และคราวนี้ครับเขายังบอกมาอีกว่าประสิทธิภาพมันไม่ 100% นะ ประสิทธิภาพมัน 90% แล้วที่ 10% ที่เหลือล่ะมันไปกับอะไรครับมันก็ไปกับความร้อนนั่นเองนะครับสังเกตไหมครับว่าเราจะได้ยินคำว่าหม้อแปลงระเบิดหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราเนี่ยนะเจ้าตัวหม้อแปลงเนี่ยฮะ ถ้าบอกว่าเรา ดับเครื่องไปแล้วแล้วเรานะครับ อยู่ใกล้ๆหม้อแปลงนะครับแต่อย่าเพิ่งไปจับหม้อแปลงนะครับเดี๋ยวไฟค้างนะ เราสังเกตได้นะครับโดยที่เราอาจจะจับนะครับไฟเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันไม่มีไฟรั่วนะครับจับด้านนอกก็จะรู้ว่ามันอุ่นๆนะครับนะฮะแต่อย่าไปจับโดยตรงนะครับเดี๋ยวไฟ รั่วดูดเอานะครับโอเค ก็หมายความว่ามันมีความร้อนขึ้นมาใช่ไหมครับทุกคนคงสังเกตอยู่นะครับ เพราะนั้นมันมีประสิทธิภาพแค่ เหลือแค่ 90% จาก 100% เพราะนั้น ตัวนี้เป็นไงครับ กำลังของ ทุติยภูมิใช่ไหมครับอันที่2นะฮะ จะเท่ากับอะไรครับ 90% นะครับ ของ ปฐมภูมิ เป็นลักษณะนี้เห็นไหมนี่คือความสัมพันธ์นะครับที่เขาให้มา ถ้าบอกว่า มันได้ 100% เลยเหรอตัวนี้ก็หายไปใช่ไหมครับ จากกำลังของ ปฐมภูมิก็ไปหาทุติยภูมิได้อย่าง 100% เท่ากันเลยแต่ว่าถามว่ามันเป็นไปได้ไหมครับนักเรียนคิดว่า นะ คำตอบนะครับคือเป็นไปไม่ได้ครับ ในความเป็นจริงนะครับ เครื่องยนต์กลไกหรือไม่ก็เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรก็ตามไม่ได้ให้ประสิทธิภาพ 100% นะครับมันก็ต้องสูญเสียไปเนาะ นะครับเครื่องยนต์อุดมคติก็คือไม่มีพลังงาน ใดๆเสียไปเลยไม่ได้ร้อนขึ้นกว่าเดิมเลยไม่อะไรเลยตัวนั้นยัง สร้างไม่ได้นะครับแล้วก็ตามหลักฟิสิกส์แล้วก็ คาดการณ์ว่าไม่น่าจะสร้างได้ด้วยซ้ำนะครับเพราะว่า มันต้องมีความสูญเสียอะไรไปนะครับแน่นอนนะคราวนี้เราก็มาดูต่อนะครับ ว่ากำลังใช่ไหมครับ จาก P เท่ากับอะไรครับ P เท่ากับ IV ใช่ไหม นะ เพราะเขาบอกอะไรครับเขาบอก V มาใช่ไหมครับเขาสนใจอะไรกระแสใช่ไหมครับ I นะ บอก V มา สนใจ I ก็เข้าทางเลยนะ ก็ P เท่ากับ IV นะครับ แต่กำลังอันที่สองเขาบอกว่า 5.4 คูณ 10 กำลัง 3 วัตต์แล้วนะใช่ไหมฮะ ก็ได้ไปแล้ว ง่ายๆนะครับ ส่วนอันนี้ก็คืออะไรครับ ปฐมภูมิใช่ไหมครับเท่ากับ I คูณกับ V ความต่างศักย์ของปฐมภูมิคืออะไรครับ 20,000 โวลต์ใช่ไหม โอเค แบบนี้ใช่ไหมฮะ ก็ เมื่อแทนค่าเสร็จแล้วลองตัดนิดนึงแล้วกันนะฮะ หลังจากนั้นก็คิดเลขออกมานะครับผมขอดูโพยเลยดีกว่าเพื่อจะไม่เสียเวลานะ ก็ตอบนะครับ I ของ กระแสนะครับของขดลวดปฐมภูมินะครับตัวนี้นะฮะ เท่ากับนะครับ 0.3 แอมแปร์นะตัวนี้ นี่คือคำตอบนะครับ ตัวนี้นะครับสังเกตไหมครับเวลาเรานั่งทำเนี่ยทำแป๊บเดียวนะครับแต่ว่าที่ครูบรรยายให้ฟังเยอะเนี่ยก็คือเรื่องทฤษฎีนะครับเราควรที่จะ เรียนรู้ทบทวนทฤษฎีไปพร้อมๆกับการทำโจทย์นะครับไม่ใช่ว่าทำเพื่อเร่งจะเอาแต่คำตอบนะครับแบบนั้นนะครับถ้าเร่งจะเอาแต่คำตอบอย่างเดียวนักเรียนก็เหมือนกับไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยนะครับ นะเวลาไปใช้จริงก็ใช้ไม่ได้ไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างอันนั้นก็ คงไม่สนุกนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ